ทุกคนเราเปลี่ยนมาอ่านในเครื่องแม่แล้วนะ เราจะเอาเป็นกล่องนี้เลย แกะเลยวางกล่องไว้ เราอยากได้เป็นตัวสีม่วงตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สีดำตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ม่วงตัวนี้ แกะเลย กล่องจะเสียหายอีกแล้ว ไม่มีกรรไกร ชิบ เฮ้ย มันดูไม่ค่อยเสียหายนะ ให้แม่เราดูการ์ด ตัวอะไร เสียอะไร เราไม่อยากเห็นการ์ด และเราก็จะได้ตัวสีม่วง อุ้ยหูน้อง หวัดดีจ้า กลิ้งตาได้ 180 องศา กลิ่นหอมฟรุตตี้ หอมฟรุตตี้ ขอดูการ์ดหน่อยค่ะ